โอ้ย ไอจักกะดอก โอ้ย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะ พ้อกับอีหล่าอีกแล้วจ้า อีหล้าฟ้าผ่ากินคนลาวสาวเพิ่นนะ เสียงกะสิบ่เหมอแน่ <laughs> พี่น้อง เมนูตื่นจากไข้ <coughs> ส่วงไข้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ายังมีไอแล้วก็น้ำมูกนิดนึงค่ะ ก็เลยตื่นจากไข้ก็เลยอยากกินส้มๆแซวๆ บักม่วงดองกับบักกะท้อน หรือว่า <coughs> บักต้องดองค่ะ บ่เว้าหลาย อย่าห่างใส่เลยดอก ไปซื้ออยู่ร้านยายศรีเมื่อกี้นี่ อยาก คึดอยาก ตื่นจากไข้แล้วมันคึดอยากบักส้มบักแซว ว่าสิไปหาบักข้อก็บ่มี อยากกินตำซั่วบักข้อแหม เลิศ แซ่บของเราอยู่เด้อ พริกเกลือเลิศ พริกเกลือแล้วเลิศอยู่เด้อยายศรีนี่ ตื่นจากเป็นหวัด ไข้หวัด บ่แม่นไข้หยังดอก ไข้หวัดพี่น้อง ป๊าด โอ้ย เจ้าของแซ่บอยู่เด้อ ร้านยายศรีเนี่ย เบิ่งลองบักต้องก่อน ป๊าด ตอนบักต้อง ส่วง ส่วงหวัดแบบเลิศโลด มาเด้อเฮ้ย ได้เหรอ พริกเกลือแล้วเลิศเด้อ เหงื่อแตกเหงื่อแตกพี่น้องเอ้ย เฮ้ย คอยเด้อเตี้ย เลิศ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  ส่วงหวัดพอดีพี่น้อง ต่วยก่อน ส่วงเหงื่อแตกเหงื่อแตน เป๊ะนี่แหละมันเป๊ะ ไปหาองุ่นดองบ่มีพี่น้อง ได้แต่บักกระท้อนกับบักม่วง บักตองกับบักม่วง องุ่นดองเบิด จับหนักก่อน ก็สะออนตอน สะออนตอนบักตองลาว ตอนใหญ่โพดโพ พริกเกลือลาวเลิศอีหลี เค็มว่าซั่น <laughs> เค็ม แต่ว่าเค็มแบบลงโตพี่น้อง ทิชชู่มีอยู่ บ่ได้ไปเอามาเด้อ คร้านลุก <laughs> คร้านลุก ถ้าใส่ตู้เย็นนี่กรอบพอดีแซ่บเลยนี่ ส่วงพี่น้อง เหงื่อแตก เหงื่อแตกเห็นบ่ เหงื่อแตกสิแสดงว่าส่วงแล้ว ใกล้เซาแล้วเด้นี่ โอ้ย อยากออกส้มๆแน่ อีหล่ามัก ส้มๆหวานๆ เค็มๆจักหน่อย อิ่ม แม่นแท้องุ่นดองเนาะ องุ่นดอง สด โอ๊ย ไปหาซื้อบักข้อก่อนพี่น้อง อยากกินบักข้อ อีหลี ตำแจ่วกับน้ำปลาแดกแซ่บๆ ตำเปลือกบักข้อสักจักหน่อย แล้วก็บีบบักข้อลง โอ๊ย กุเล่กุเล่กุเล่ สด ไปก่อนพี่น้อง อิ่มพอดี เห็นบ่ เอื้อมนะอีหลี <laughs> ไป <coughs> เจ้าของไปส่งของอีพงเลยเด้อ ไปส่งครีมให้ลูกค้าก่อน ตัวแทนสุรินทร์สั่งมาอีกแล้ว สั่งครีมมา ไปส่งของให้เพิ่นก่อนนะคะ ผู้ใดสนใจครีมก็ทักแชทได้คือเก่าอยู่ค่ะเด้อ ครีมอีหล่าครีมซอยเรื่องแก้สิวแก้ฝ้า ผู้ใดสนใจทักแชทได้คือเก่าค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย ว้าว เมนูส้มแข้ว แซ่บ พริกเกลือลาวนี่เลิศ แต่ว่าอยากเค็มไปหน่อยนึง ส่วงจากไข้พอดี เหื่อแตกเหื่อแตนพี่น้องเอ้ย หาอาบน้ำไปส่งของบัดนี้ บ๊ายบายจ้า พ้อกันมื้อใหม่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์หน่อยเด้อ เซาแล้วเด้อ เป็นไข้หั้นดีขึ้นบักหลายแล้ว มื้ออื่นก็คือสิตะแลนตะแตได้คือเก่าล่ะ <laughs> ไปแล้วจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย